อิ่มแล้วก็เริ่มมากันละยามมันเย็น แพะแกะง่ายๆนะครับผม อิ่มก็เข้าคอกครับทยอยเข้าคอกแล้วยามเย็นครับผม ทยอยขึ้นโรงเรือนแล้ว ยามเย็นๆครับผม เป็นแนวทางสำหรับผู้ชมพี่น้องเกษตรกรที่สนใจอยากเลี้ยงนะครับ ที่นี่คอกแพะคอกแกะของผมหน่อยตามไปเบิ่ง เกษตรกรผู้เลี้ยงจริงในเขตเดิมบางนางบวชสุพรรณบุรีนะครับผม กินน้ำกินท่าก่อนขึ้นโรงเรือน ตัวที่เข้าก็ยังเข้ากินกินอยู่ก็มีครับทยอยเข้ามาเองครับไม่ต้องไปไล่ให้ยากเลยนะครับ มาก็แค่กระดิ่งต่อ ตัวที่ยังไม่ขึ้นโรงเรือน วิ่งมาเป็นแถวครับ ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่เลี้ยงง่ายดูแลง่ายนะครับผมเนาะ กินน้ำกินท่าให้เรียบร้อย ตรงนี้ห้าโมงเย็นนะครับผม ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ กินน้ำก่อนเร็วกินน้ำก่อนเร็ว กินน้ำก่อนเร็ว ไม่เอาเลยขึ้นโรงเรือนเลย มาใกล้หมดยังอ่ะเหลือเยอะเลยเนี่ยนอกอ่ะ เอาตัวไหนอิ่มขึ้นโรงเรือนตัวไหนไม่อิ่มก็ลงมากินต่อ